ครับ ก็เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ เจาะยังไง บังเอิญมันมีเหล็กแป๊บที่เป็นหูนะครับ ประมาณนี้ มันเหล็ก ที่อันจะย่างน่ะ ซึ่งผมก็เทียบมึงแล้ว ผมเทียบมึงว่ามันขนาดท่อมันกับเกลียวนอกนะครับ เกลียวนอกสี่หุนครับ ใกล้เคียงกัน ถ้าเอาตัวนี้ ผมหู้นี่ ตัวนี้เข้าไปฟิตเลย เฮาสิบ่ได้หายางหาหยังใส่ ผมก็สิทำการเจาะครับ มาครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ เอาหูที่ผมเจาะ เห็นไหมครับ ติดกันเข้าไปเลยครับ มันสิแน่นพอดีเลยพี่น้อง เอาหมุนเข้าไป หมุนเข้าไป เห็นปะ รูออกมาแล้วครับ โอเค แล้วผมก็มีเกลียวในสี่หุนนะครับ ผมซื้อมาเฮ็ดห้องน้ำมันเหลือก็ใส่ไปก่อนครับ ธรรมดาเอาเป็นราคาถูกก็ได้ ที่ว่าบ่เป็นเกลียวในทองเหลืองครับ แนะนำให้เป็น PVC บ่ต้องเอาเกลียวในทองเหลืองครับ ตัวนี้ค่อนข้างแพง 20 กว่าบาท 20 บาทหรือ 25 บาทนี่ประมาณนี้แหละ โอเคครับ แน่นเลยครับ แต่เกลียวในทองเหลืองมันก็ดี ข้อดีของมันก็คือเราสามารถอัดได้แน่น ตัวนี้นะครับ ผมตัดเพื่อไว้ให้มันเป็นปากฉลามแบบนี้ เอียงข้างหนึ่งจังซี่ เพื่อผมสิใส่กระจาด มันสิใส่ง่าย ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับ โอเค แล้วตัวนี้กระจาดมันก็แตกอยู่แล้วครับ พอดี ผมก็แค่ๆแต่งๆจักหน่อย มันมีอันนี้กระจาดเก่า ค่อนข้างที่แข็งดี แตก ก็เลยแต่งเอาเลย ผมสิลองเอา ผมนะครับ ผมสิลองเอาหูนี่เข้ากับปากฉลามนี่ นี่ครับ มันกระจาดตรงเป็นหู มันก็จะเข้าไปนี่ นะ เข้าพอดีเลยพี่น้อง วัสดุแบบง่ายๆครับ นั่นเห็นปะ ย่ำบ่ออกอะ น้ำเขาเดียวกระจายออกอะ ถอดยกขึ้นมาแบบนี้ครับ อันนี้ผมบ่ท่ากาวไว้นะครับ ผมแค่ซุปไว้เฉย เนี่ยผมจะตันให้มันปากฉลามแบบนี้ แล้วก็เอาเขามาเลยเอาทางปากฉลามงุ้มลง กระจาดห้องมันจะองศามันที่เขาได้หลอดนี่พอดีแบบฟิตเลยครับ ฟิต ทำสาวทำหน่อยนะ เลี้ยงปลาคาร์ฟ สำคัญที่สุดเลยครับระบบกรองน้ำครับบ่มีบ่ได้เลย แค่มันขึ้นไฟดับ ลูกสาวผม ลองไห้เลยมันขึ้น ปลาเขาตายตัวหนึ่ง ตายแล้วครับตัวหนึ่ง
ให้กิน
นี่ก็ แล้วเนาะครับ
แล้วก็มาพอปลาดุกให้ข้อยกินอีกไปเอาก็มากินปลาดุกก็เสีย
นี่ก็เป็นกระจาดสีเหลืองที่ผมเฮ็ดไว้แล้วก็มาเป็นผากอง ผากองจะเป็นใยจากผ้าห่ม เป็น ผ้าห่มที่นอนนะครับเป็นเส้นใยพวกนี้ คล้ายๆใยแก้วแต่ว่ามันบ่แม่นอันนี้ก็ไว้ถ้าเปลี่ยนรอบต่อไป
ไม่หรอกก็ว่าก็มีแต่สิย่านก็เฮ็ดเวียกมันบ่แม่นจัง
กระจาด
มันก็บ่ย่านคือกัน
ผากอง หน้าๆแบบนั้นนะหนึ่งชั้น
ย่านคนบ้าไปเฮ็ดเวียกบ่ไปบ้าน
แล้วก็มาเป็นถ่านไฟ แล้วก็มาเป็นผากองแล้วก็สั้นบนสุดจะเป็นหินครับ
อาโบมากินได้ล่ะ
ต่อระบบเรียบร้อยครับ
มันก็กำลังอ่อนอยู่เต็มที่ของร่างกายก็เริ่มใจเข้มแข็งเลย
น่าจะบ่หัวเพราะว่าอัดแน่นอยู่เสียบปลั๊กครับ
เป็นงานใจแดดเนาะ
เดี๋ยว
แล้วเขาดกน้ำแล้วแผลมันล้มต้องเก็บหมากต้องนั่น
รอแป๊บหนึ่งน้ำกำลังขึ้นครับ ปั๊มทำงานน้ำกำลังขึ้น
ขนาด4 โมงแล้วเราคิดบ้างเหรอวัน
จากที่ผมเฮ็ดไหแตะก่อนมันเป็นน้ำ ออกจากปากไหลงนี่ซึ่งมันบ่ตอบโจทย์มันบ่ตีฟองน้ำเลย
ยังบ่มีวัน
มันเฮ็ดให้น้ำมันมีกลิ่นครับ
เราสิบ่มีแล้วของจังหวะ
น้ำมันมีกลิ่นหรอมันเฮ็ดให้น้ำเสีย
แต่ต้องแข่งตั้งไม่แบบ
หมู่บ้านนี่มีผลปลาเฮ็ดให้
ความร่วมกับ
ปลานอก ตายไปตัวหนึ่ง
ต้นน้อย ต้นน้อยเอาไป
ตายตัวบักอย่างงามเลยตัวใหญ่ตัวงามตาย
แต่ว่าวัตถุ
ก็เลยเหลือเก่าตัว
เหลือบ่หนาพอใจนะ
ตายไปตัวหนึ่ง
เหลือต้นใหญ่อ่ะ ต้นใหญ่กับพ่อเลย
ก็เลยโทรไปถามของหลานหลานว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าเขามันเป็นน้ำกระโดดลงมานี่ นี่น้ำสั่นที่ห้องล่างหินออกบ่หลอนนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไว้ทุกคน
หลายคน
น้ำสั่นนี่ออกไว้ทุกคน
หลายเราหลาย
นี่คือมันต้องเป็นน้ำกระโดดแบบนี้ครับเขาถึงจำลองให้มันเป็นพวกน้ำตก นั่งออกจากปากไหมันบ่เก่งบ่ดีปานใด
ถ่ายรูปให้เบิ่งจ้ะ
โอเคครับปล่อยเลยป่ะ เอาใส่พ่วงกันมัน อันนี้ก็เลยแต่ห้องติดต่อไปล่ะพี่น้อง อันนี้ต่อมันมาโดดลงกลางอ่างครับ มันค่อนข้างที่อ่อนแอแนวก็เลยทำความสะอาดมาค่ะ
ไอ้เบิ่งใบมันจะซื้อดอก เบิ่งใบ เบิ่งเป้าเงาเป้า
เดี๋ยว ปั๊บ ไปคุณเลย งามหมดพี่น้อง
ด้วย
แจ๋วครับแจ๋ว ปลาก็จะมีพื้นที่ในการเล่นน้ำหลายนะครับ ตอนเอาไหมาอยู่นี่ พื้นที่ของปลามันเหลือหน่อย ตอนนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่า เขาน่าจะมีพื้นที่เล่นน้ำ เพิ่มขึ้น โอเค เห็นบ่พี่น้องน้ำอยู่ในอ่างนี่คุ้นๆครับ น้ำในอ่างคุ้น เราจะไปเมืองน้ำอยู่ในนี้ จะใสครับ เดี๋ยว ทิ้งไว้ประมาณจักน่าจะชั่วโมงนึงน่าจะใสเดี๋ยวจังสิมาถ่ายให้มึงอีกทีนึงนะครับ ครับต่อเลยครับนี่ก็ ประมาณ เกือบชั่วโมงแล้วมั้งที่ผมบอกว่าประมาณ30นาทีน้ำมันก็สิใสเนี่ย เฮ็ดทำนี้ไปเพื่อนผมก็ทำความสะอาดเคลียร์พื้นแล้วเนี่ย น้ำใสแล้วครับ สาเหตุที่การตายของปลา คราบเหลืองๆพวกนี้คือขี้ปลาครับ ที่ผมอุดไว้ เดี๋ยวให้มึงในถังนี้อีก เนี่ย เดิมที่ผ้าใยพวกนี้มันก็เป็นสีขาวน่ะนี่ขี้ปลา ประมาณ 4-5 วันบ่น่าจะเกินนั้นครับน่าจะคายน้ำ วัสดุนี้บ่ควรใช้นะครับอาจจะมีเคมีตกค้างหลาย ซึ่งกับน้องมันบอกแล้วว่าไอ้เดียวสกอตไบรท์ ที่ผมเห็นเจ้าเฮ็ดในคลิปอ่ะมันจะมีสกอตไบรท์ระวังมันมีสารเนื้อเป็นไปในเจ้าให้เอาออกเจ้าจะใส่ แล้วได้มือหนึ่งผ่านไป ไฟดับ พอดีพี่น้อง ตายเลียดตัวนึงตายไหม
ค่ะ
ตายตัวนึง ตายตัวใหญ่ด้วยเนี่ยใส่นี่ละ ใส่ตัวใหญ่เนี่ย ก็เลยเป็นเหลือเก่าตัวครับ ก็น้ำก็ต้องเฮ็ดให้มันโดดแบบนี้ ก็จะเกิดฟองแบบนี้ มันจะตีออกซิเจนในน้ำได้ดี มันเป็นการบำบัดน้ำครับ ที่อยู่ไหเนี่ยมันจะเป็นน้ำล้นฟ้าเนี่ยคือ เป็นน้ำที่ว่ามันบ่ใครเกิดฟองบ่ดี บ่แนะนำครับ เราอาจจะเฮ็ดสวยงามเป็นปลาย่างขึ้นอะไรแต่ว่าตัวนี้ ปลาพวกนี้มันกินหลาย แต่ละตัวกินจนท้องเป็ดครับ แต่มันหมาหน่อยมันย่างบ่ได้ กินท้องเป็ดออกเลย กินหลายเราก็ขี้หลาย ก็น้ำต้องเกิดฟอง ก็ ขอจบคลิปนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ คลิปคนบ้าๆป่วงๆง่ายๆนี่ก็น่าหาสาระ นิดๆน้อยๆความบันเทิง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe ครับ ครับ ครับกับผู้ใดถลงของมือคลิปนี้ก็ให้สุขภาพร่างกาย แข็งแรงทุกผู้ทุกคนความเจ็บในความไข้ใหญ่มี เจ็บป่วยอยู่ก็ให้หายให้ช่วงให้เศร้า นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน ถ้าบ่หลับบ่ตื่นบ่ลุกบ่ไปบ่มาก็ให้ได้เงินล้านนะครับอาจจะเป็นเงินประกัน <laughs> พอเลยนะครับครับสวัสดีครับ